ไม่ใช่ไหนอะ จะไปไหนที่จะลอง
พี่บอสใส่มอเตอร์ตรงไหนอ่ะพี่บอสใส่โปรแกรมตรงไหนลูกนี่คุณครูเอากระดาษมาให้แล้ว
กับแหละ
บอสเอากระดาษนี่ลูก
พี่บอส
นี่นี่นี่มาแล้ว
หน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุณพ่อค่ะ พี่บอสมา
เอามาแข่งกันดิ
ถอยกันลูก
ให้แข่งกันเนี่ยนะ เฮ้ยนี่เลเวลหนึ่งกับเลเวลห้าแข่งกันจะมั่วแล้วนี่เลเวลสี่นี่เลเวลสี่นู่นเลเวลสอง สอง หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
กี่โมง
หนึ่งสอง
แรงหมดแล้ว
ใบเลื่อยของพี่บอสวันนี้ประดิษฐ์หุ่นยนต์ใบเลื่อย
ไม่ใช่หุ่นยนต์
ลองให้ใบ
หรือว่าหุ่นยนต์ใบพัดอะไรลูก ตั้งชื่อว่าไงคะพี่บอส พี่บอสตั้งชื่อว่าไงลูก
ทรานส์ฟอร์เมอร์
โอ๊ย
ตายากยาก
เอาไป
หุ่นยนต์อะไรอ่ะ เพราะว่ามันหุ่นเก่าแล้วไปที่สิงคโปร์อ่ะเห็นเขาผลิต